เอา ยาวเจ็บหนักสวยพี่
ตัวท้ายอยู่ไหน
เอกตัวเอเอ
อยู่กับกูอยู่กับกู
เควางบีนะ
วางเลยวางเลย
วางเลยพี่ เป็นซากเลยยี่โบซากซากอู
กูสร้างนะ
Bomb has been planted.
กูสร้างกูสร้าง
ล่าสุดอยู่ไหน
ได้บอกว่ามัน
บ้านมันหรือว่า
อยู่อยู่เชื่อมอยู่เชื่อมกับกูตอนแรกอยู่เชื่อมเอ
โอเค
วิ่งกลางวิ่งกลาง
เคลงไปยัง
มาแล้วมาหากูแล้ว
วิ่งหนีเปล่า
ไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะ คุยได้แค่นี้ว่ะ
Double kill.
อยู่ไว้ตามิว
อยู่ไว้ตามมิวเว้ย
All right, let's move out.
จะฟันก็ฟันไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเพิ่งไปฟันเขาเดี๋ยวเขาไม่อยากเล่นด้วย
ไม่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 ได้ฟันไงยั้งมือไว้ ก็เลยวิ่ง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 กวนตีนเขาเล่นเล่น
Headshot.
ไอ้เหี้ยอยู่เชื่อมเอ
กูหลอกบีนะ
เชื่อมเอเชื่อมเอ ตายละ
วางเอวางเอ
เอาเอเลยวางเลยวาง
โอ้ยโอ้ย
เลยวาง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 เลย
Bomb has been planted.
ไปนู่นไปนู่นอย่าไปอย่ามานี่อย่ามานี่
ดูรุ่มหนึ่งตัว
ตกใจเลย
เป็นไรพี่เลือดเลือดมันร้อนมันไม่เมาเบียร์
ดูดูก่อน ว่าเขาโหดไหม
All right, let's move out.
ลุกลับก่อน
เขารีสกอร์เนี่ย
มึงเชื่อป่ะว่าสามดาวหัวมัน
โอ้ยผัวมันอยู่อย่างเงี้ย
แน่นอน
งั้นมันแวนแคนแล้ว
กูเผลอเผลอไม่เผลอเผลอไม่ใช่ไม่ใช่ผัวด้วย
ผัวน้อยเลย
มีตัวหนึ่งนะใต้สะพานตัวนึง
เฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ใต้สะพานใต้สะพาน
เฮ้ยในรูมีตัวหนึ่งกัน
ตายตาย
หลังการหลัง เฮ้ย
วางเลยวางเลย
ตายแล้วตายแล้ว เอวางเอ
โอ้
Bomb has been planted.
โห บีบีพี่
เขาบอกว่ายอม
เปล่านะ นี่แอปเป็นการเนี่ยเป็นการละ
เขารู้แล้วว่าผมตัวไหน
เอาละ
ยาวเปล่า ไอ้เชี่ยวาร์ปใช่ไหมวาร์ปจัด
ก็อย่างว้าบ
วาร์ปจัด
All right, let's move out.
เน็ตไม่ดีเลยแต่เราไม่รู้ไม่ได้
ข้อที่วาง
อุ้ยเชื่อมเอ มันวาร์ปอ่ะ
เฮ้ย มาแล้ว
ที่วางบีนะ ย่นมาดิย่นมาดิ
บีบีตัวนึง
Bomb has been planted.
มันน่าจะวาร์ปด้วยแหละ
หมดแล้วพี่หมดละเหลือพี่คนเดียว อีกคนไม่ใช่เรา
เบียบเหลี่ยมยิงนะ เอาเบียบเหลี่ยมยิงนะ มันวิ่งมันวิ่งมามันวิ่งมาหาเป้าเอง
Headshot.
มาแล้ว หน้ารถหน้ารถหน้ารถสองตัว
Double kill. Headshot.
เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้ย
All right, let's move out.
เข่าสัตว์
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแบกทีมนะมึงมึงดูนะ แบกทีมนะมึง
ตัวตัว
Headshot.
แตกแล้วเข้าบีดิไปเข้าเอเข้าเอหน่อย
ตัว กี่ตัวพี่
โอ้โห
ยาว
ยาวยาวหนึ่ง เบนยิงเลยเบนเบนไหลไหลดิไหลดิมันยิง
สวย
ไหนวะ
คนอื่นอยู่
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
นั่นไง
สวยสวยตายตายตาย
มองไม่เห็น
วางวางได้วางได้
มองได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลางให้
Bomb has been planted.
หน้าบวกมึงเบน มีปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ต้องวัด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 รอระยะเราก่อน
เฮ้ยยาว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 
เบนเบนเบนช่วยไม่ทันมึงสองตัวแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว อ่ะเก็บตัวชิดกล่อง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 พอ
ไอ้เหี้ย
ยิงหลอกยิงหลอกเนี่ยยิงขู่ไว้ยิงขู่ไว้ดิ
Red team win.